สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทีมงานโปรแกรมขายหน้าร้าน POSPOS นะครับก็จะมาแจ้งเรื่องในส่วนของการอัปเดตนะครับปรับปรุงในส่วนของการแสดงผล หน้าจอฝั่งลูกค้านะครับให้ อ่านง่ายขึ้นนะครับดูสะอาดตามากขึ้น นะครับผม ก็ตอนนี้จะเป็นในส่วนของเวอร์ชันอัปเดต เดือนตุลาปี สองพันยี่สิบสอง ของ POSPOS เวอร์ชัน Android นะครับเดี๋ยวลองกดขายดูนะครับ ก็ตามที่เห็นเลยนะครับในส่วนของหน้าจอฝั่งลูกค้าเนี่ยก็จะมีแสดงในส่วนของออเดอร์ที่สั่งล่าสุดนะครับ แล้วก็ จะเป็นในส่วนของจำนวนรายการชื่อสินค้าจำนวนที่สั่งนะครับราคาของสินค้าแต่ละชิ้นนะครับมียอดรวมแล้วก็มีในส่วนของยอดชำระเงินกรณีถ้าเกิด ส่วนลดนะครับก็จะใส่ก็จะมีส่วนลดแสดงอยู่ตรงนี้ นะครับตอนนี้ส่วนลดเป็นศูนย์อยู่แต่ถ้าเกิดคุณมีการถ้าเกิดทางร้านค้ามีการใส่ส่วนลดก็ มันก็จะแสดงส่วนลดด้วยนะครับมียอดชำระเงินรวม นะครับสามารถแสดง ในส่วนของสไลด์โชว์ที่เป็นแบนเนอร์พวกโปรโมชั่นหรือว่าแบนเนอร์ในส่วนของแบนเนอร์ ต้อนรับ welcome อะไรประมาณนี้นะครับผมเวลาคิดเงินนะครับเดี๋ยวสมมติว่าลูกค้าจ่ายมา สี่พัน มันก็จะแสดงผลแบบนี้นะครับ อ่าก็จะมีบอกเลยว่ารับเงินมา สี่พัน บาทนะครับทอน เจ็ดร้อยห้า บาท นะครับผมนอกจากนี้นะครับในส่วนของหน้าจอแสดงผลฝั่งลูกค้าเนี่ยก็สามารถที่จะแสดงในส่วนของ คิว อาร์ Code นะครับพร้อมเพย์ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถสแกนจ่ายด้วยแอป Mobile Banking ได้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกง่ายดายนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการปรับปรุงการแสดงผล ในส่วนของหน้าจอฝั่งลูกค้านะครับของ POSPOS เวอร์ชัน Android นะครับผม